แห่ให้น้องจับปิงปองที่หน้าปู่
อ๋อ ศูนย์หกสามเลย
ตอนนั้นก็สามไอ้ธูปสามตัวปู่ให้น้อง
อ๋อรอบก่อนก็เป็นเลขทูบสามตัวตรงๆแล้วก็มารอบนี้ก็จับปิงปองได้สามตัวตรง
นี่รอบนี้เพิ่งมาค่ะ
นี่นี่สองตัว
ๆอ๋อ อ๋อได้สองตัว
เราหกสามอืม
วันแห่หกสามน้องจับสามสามหก
หกสาม อ๋อ สามสามหกอ๋อ
ใช่
วันนี้ก็เลยได้โชคใช่ไหมคะพี่ก็เลยมาแก้บนใช่ไหมคะวันนี้
ก็ตั้งใจจะมาหาปู่อยู่แล้วค่ะมา
อ๋อแล้วก็
จากอำเภอดอนจาน
อ๋อมาจากอำเภอดอนจานนะคะ
ไม่ติดค่ายลูกค่ายลูก
อ๋ออยู่ใกล้ๆเนาะ นี่ น้องเหมือนแฝดมากแต่ว่าไม่ใช่แฝดนะคะลูกพี่ลูกน้องเนาะ น้องข้าวหอมกับน้องข้าวสวยนะคะ
ทางรถรอบตัว
<laughs> นี่นะคะ
ปู่ให้โชคน้องสองครั้งแล้ว
ปู่ ค่ะให้โชคน้องคนไหนคะ
คนนี้ค่ะ
โอ้คนนี้จะ
รอบก่อนก็สามตัวตรงผู้เอาไปจุดที่บ้าน
อืม ค่ะ
วันแห่หนูให้น้องจับปิงปองหน้าปู่ปู่ก็ได้ให้น้องสามสามหกค่ะก็ถูกค่ะ
หกสาม โอ้สามสามหกก็ถูกโอ้โห
ค่ะ เอากระลาบกัน
วันนี้เดี๋ยวให้น้องจับให้เนาะ
ยิ้มแตงของผมอ่ะ
นี่นะคะนำของมาแก้บนนะคะ ได้กันยกบ้านหรือเปล่าคะนี่
ส่วนมากก็เป็นยายค่ะ
อ๋อคุณยายได้โชคนะคะ
ด้วยกันหมดนั่นแหละเลยได้มาเพราะว่า
<laughs> โอ้ คุณยายได้นำของนะคะมาแก้บนโอ้มีพญานาคพานใบสีนาคน้อยมาด้วยนะคะ
จ้า
อืม สองนะคะสองพานเนาะนาคน้อย
เอาไม่นอนแม่ เออผุนน้ำมึงผุนน้ำมึง แม่ของแม่
มาห้าครั้งแล้วได้โชคห้าครั้งเลยหรือเปล่าคะ
จ้า หนูถือกับอาจารย์ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคม
หนึ่งกรกฎา
ตั้งแต่ทองอันตั้งแต่ทองคนนั้นค่ะ
โอ้โห ค่ะ
ค่ะมันก็กะทุนบ่ไหนหนูถือเท่าละห้าสิบเที่ยละร้อยจังซี่แหม้
โอ ค่ะแต่ว่าก็หลายงวดอยู่เนาะตั้งแต่หนึ่งกรกฎา
ก็ซ้ำสิบสามหมดตั้งแต่
สิบสามงวดเนาะ
กับทุนบ่หลายแหม
ค่ะ
หาเทื่อละห้าสิบเทื่อละร้อยจังซี่แหมพอได้ซื้อนมซื้อหยังให้ลูกแต่ว่าส่วนมากเป็นยายค่ะ
<laughs> อ๋อค่ะ จะเป็นยายจะถูกบ่อยมากนะสิบสามงวด
เอามาใส่
ตั้งแต่ติดตามอาจารย์นอตตี้มาตั้งแต่หนึ่งกรกฎานะคะ
น้ำหนูมากันจ้ะ
วันนี้ก็ได้นำของมาแก้บนนะคะได้ฝันดีฝันอะไรไหมคะพี่
ฝันอยู่ค่ะ
ฝันฝันยังไงคะ
รอบนั้นน่ะ รอบอันฝันไอ้ที่จะไปไหนก็ไม่รู้นี่แหละทางถนนสีเลน
มิ้นจัดให้แม่เนี่ยหยังนี่แม่มิ้น
บ้านแกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนกูมามามาขวางหน้ารถแล้วทีนี้
เอา
หนูก็เลยบอกว่า ลุงลงภาษาเขาภาษาบ้านเขาเนาะลงลงเดี๋ยวเขาสีครับภาษาหนูบอกแฟนเนาะแต่หนูขับรถบ่เป็นนะ
ค่ะ ลง อ๋อ
ขับจังไรก็บ่ขวม
อืม
รอบมันรถก็ทั้งถอยเป็นของความสามหกหนึ่งเก้าไหมค่ะ
โอ
ก็เลย้เขาก็อาจารย์มาที่ให้เก้าเจ็ดกับหนึ่งเก้าส่วนนั้นบนล่าง
ก็บนล่างเลย
<laughs> ก็ได้ห้าสิบบาทไหมค่ะ
อื
ตัวละห้าสิบบาท
ม
แม่นค่ะ
ค่ะ
ร้อย
ส่วนมากสิเป็นแม่นั่นนะเพิ่นซื้อหลาย
มิ้นแจ้งให้แม่ในหยังนี่แม่
อืมแล้วงวดนี้ยังไม่ฝันใช่ไหมคะ
แต่ก็ฝันดีอยู่เด้อค่ะ
ยัง แต่ก็ฝันดีอยู่อืม
แม มิ้นแตงให้แม่เลยเพิ่น
ลอง
คือว่ามาใส่ตรงนี้ บ่อันนี้ของมิ้น
หือ
ยายฝันดีไหม
โอ้ย
ยาย
ยายเขาก็มาว่าคันไหนจากยัง
ฝันดียายเพิ่งมาครั้งแรกค่ะมา
บ่
มาครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก อันนี้แม่มาแม่มารอบสองแต่
ค่ะ
อ๋อคุณแม่
ว่าหมู่หนูอยู่ใกล้ๆอันหนูมาหารอบอะค่ะ
โอ
บ่ว่าแล้วเนาะเพื่อปูไปเข้าฝันเนาะ
้ ส่วนคุณพี่ท่านนี้นะคะก็มาบ่อยนะคะมาห้าหกรอบแล้วนะวันแห่ก็มาเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
โอ้
ว่ามา
ก็ได้โชควันแห่เนาะน้องนะคะมาจับปิงปองให้สามสามหกนะคะก็ได้โชคไปสามหก น้องเข้าอะไรนะ
ข้าวสวย
ข้าวสวยกับข้าวหอมคนไหนข้าวหอมคนไหนข้าวสวยคะ
อ๋อมันข้าวสวย
อ๋อ
คนไหนบอกเลขแม่นเนาะคนไหนเนาะ
คนนี้ค่ะส่วนมากคนนี้
คนคนนี้ โอ
คนสวย้ข้าวสวยเหรอคะ
ข้าวสวย
น้องข้าวสวย เลขออกอะไรคะ หนูชอบเลขอะไร
เขิน
ปู่บอกว่าจะให้หนูกี่ครั้งกี่รอบนะที่บอกอยู่เพื่อนกับคืนไหม น้องว่าปู่สิให้อีกสิบรอบว่าสั่นเพิ่น
เราจักรอบ
โอ้
ว่า
ปู่จะให้อีกสิบรอบ
อันนั้นมาอีหลาที่ฐานมืออันไม่แห่เพิ่นมาสิเนาะ
ค่ะ
หนูก็ให้เพิ่นอธิษฐานก็ให้เพิ่นดวงกินปองไหมค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ว่าปู่ว่าสิให้สิบว่าสั่น
โอ
ยายเพิ่นถามเพิ่นได้บอกให้ยายเพิ่นฟังยายได้มาบอกให้ฟัง
้ ค่ะ โอ
อันนั้นเป็น้ป่าค่ะ
ค่ะ
อีกสิบรอบนี้บอกคุณแม่ให้ซื้อเยอะกว่าเดิมนะลูกเด้อ
โอ้น้องข้าวสวย <laughs>
จะได้ เงินซื้อขนมเยอะ
น้องข้าวสวยนะคะจับปิงปองนะปู่ให้โชคนะแล้วน้องก็บอกเนาะคุณยายนะว่าปู่จะให้โชคอีกสิบรอบนะคะอ่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ๆโอ้ยร้อน
แต่เพิ่นมาบอกให้หนูฟังดอกน้องเพิ่นเพิ่นบอกให้แต่ยายเพิ่นฟังมันยายเพิ่นได้มาบอกให้ฟัง
อ๋อ ค่ะเพื่อนพูดให้ยายฟังอืม
แล้วเราบอก
นะคะเดี๋ยวรอลุ้นนะคะเลขปิงปองของน้องข้าวสวยนะคะที่ให้โชคมาแล้วสองสามงวดนะคะ น้องข้าวสวยนะคะ นี่ให้โชคมาแล้วนะคะสามตัวสองตัวนะคะตรงๆเนาะ อ่ะงวดนี้น้องขอพรปู่องค์ดำนะคะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะน้องจะจับ
สวัสดีครับคุณสำรองนะครับบ่าวครับ กินข้าวแล้วครับ
เลขปิงปองให้นะคะงวดวันที่สิบหกกุมภา
ข้าวเช้ากินนะครับกินเมื่อสิบเอ็ดโมงนะครับตอนนี้ก็น่าจะเลยบ่ายไปแล้วก็ยังไม่นั่นนะครับเมื่อกี้ก็รีบไปกินแป๊บหนึ่งครับ
หกเจ็ดนะคะทุกท่าน อ่าน้องขอพรเสร็จแล้ว
ออกไปทั้งบุญลูก
อ่ามีองค์ลงแล้วก็มีคนมาลำ
น้ำแม่มิ้นก่อนน้ำแม่มิ้นพาเปล่า
อ่าไม่ไม่สิ่งความหมายไม่
น้องก็จะขอพรนะคะ
ครับสาธุสาธุ สวัสดีครับคุณเดช ก็เหมือนสวัสดีครับคุณ
คุณยายนะคะ
นิพาสวัสดีครับบ่าวทักสวัสดีนะครับสวัสดีครับคุณ
นำปิงปองมาตั้งไว้รอนะคะ
ออนออนนะครับ
เอาแม่ที่อธิษฐานก่อนก่อน
สาธุสาธุสวัสดีครับคุณ
ให้น้องอธิษฐานก่อน
คุณนิพานะครับสาธุสาธุครับสวัสดี
น้องข้าวสวยนะคะ
ว่าตายหลงมาแล้ว
ครับคุณพจนันนะครับพี่พจนันที
ตายถูกแล้ว
่ สวัสดีจ้าบ่าวทักสวัสดีนะครับสวัสดีครับอ่าต่างต่าง ต่างประเทศนะครับต่างประเทศนะครับอ่านไม่ออกนะครับตัวหนังสือครับ อ่า อ่าน้อง ปังปอนก็น่าจะอ่านไม่ออกนะภาษาตัวนี้เนาะ มันภาษาพม่า
ลุ้นนะคะน้องจับแล้ว
หรือภาษาอินเดียนะ
เดี๋ยวสวยคนใหม่
สาธุสาธุนะครับ
คนใหม่คนใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สาธุทุกท่านนะครับ
อ่ะเดี๋ยวจับใหม่นะคะจับใหม่
พิมพ์ภาษาอังกฤษได้นะครับผมพอเดาได้อยู่นะครับเป็นอะไรไม่รู้นะครับ
แต่คนกดดันมันเป็น มันต้องอยู่กับข่อยมันจะเสียสวยเลย
สวัสดีครับคุณคำพวนนะครับสาธุสาธุขอให้มีโชค
บอ อะไรหกอีกแล้วหกกับ
หก
มีลาภ
เก้าถือไว้ก่อนลูกถือไว้ก่อน
ด้วยเจ้าข้าครับสาธุสาธุนะครับขอให้มีโชคมีลาภนะครับคุณคำพวนนะครับขอให้ปู่บารมีนะครับปู่ให้โชคให้ลาภนะครับทั้งสันทั้งปู่ใหญ่ปู่น้อย
ถือไว้ก่อนซื้อก็จังแม่บอกซื้อแล้วกิน
หกสี่
ยาย่ามณีจันทาปู่เวทนะครับ
สอง
ก็ปู่นันตาย่าปู่ศรีสุโธย่ามณี
ไหนเลี้ยงเลี้ยงคือแม่เลี้ยงอะไรกิน เลี้ยงก็
สองสี่หกนะคะ
ย่าศรีปทุมมาย่าพระนางอุสาวดีนะครับ
เคยเลี้ยงให้น้องเอื้อย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับขอให้ลูกศิษย์
เออเลี้ยงให้เอื้อยคือหลอกก่อนอ่ะอันไหนโตกระจับก่อน
ทุกท่านที่ศรัทธาบารมีปู่นะครับให้
นี่บอก
อืม
มีโชคมีลาภนะครับ
น้องจับได้แล้วนะคะ
หกกับเก้ากับตัวเดียวกันคือเก่า
หกหรือว่าเก้านะคะตัวเดียวกันเนาะ
เป็นหกหกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
หกเนาะ หกสี่สองนะคะ
น้องก็ได้จับลูกปิงปองขึ้นมานะครับเป็นตัวอะไรบ้างนะน้องไอ
หกสี่สองค่ะ
อ่าหกสี่สองนะครับหกสี่สองนะครับ
ค่ะ
หกกับเก้า
น้องเคยจับให้หลายเที่ยวนะครับมีโชคไปหลายเที่ยวแล้วนะครับนะครับ
หกสี่สองนะคะ
น้องบอกว่าปู่จะให้โชคอีกสิบงวด
โอ้น้องบอกว่าปู่จะให้โชคอีกสิบงวดน้องก็มาจับปิงปองนะครับ
ใช่น้องจับแล้วหกสี่สอง
เป็น หก สี่สองนะครับ
หรือใช่
สองสี่หกประมาณนั้นนะครับ
ใช่หรือว่าเก้าก็ได้เนาะหกเนาะ
ครับครับครับนี่นะครับน้องอ่า
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
น้องข้าวหอมเนาะ
เขาพร้อม
ข้าวสวยค่ะ
โอ้ข้าวสวยครับน้องคนนี้น้องข้าวสวยนะครับน้องหน้าตาน่ารักยิ้ม
ข้าวสวย นี่คนคนนี้ ข้าวหอม
เพราะว่ามึงหันนี่เพิ่นได้อันแปดหนึ่งศูนย์นี่มือแฮ
จับที่นี่เร็วๆเดี๋ยวยาย
อ๋อคนนี้
คนดวงในแปดหนึ่งศูนย์เพราะคนนี้ได้สามสามหกนี่
แปดหนึ่งศูนย์ โอ
ถือไว้ถือไว้
โอ
ส้อง
้
แปดหนึ่งศูนย์ก็ก็สามสามหกนะครับ
ถือไว้
นี่
น้องสองคนนะครับ
น้องจับได้แล้วค่ะน้องไอ้ข้าวหอม เจ็ด
น้องข้าวหอมหยิบได้ไหม
กำลังหยิบค่ะ
โอ้น้องข้าวฟ่างน้องข้าวฟ่างหยิบไม่เป็นเนาะ
โอ้โห
เออครับ
<laughs>
แต่แบบนั้นแม่นนะแบบนั้น
แปด
ครับ
แล้วอีดาเลี้ยงไว้เลี้ยงมันเลี้ยงขึ้นหลอกนั่น
อ่ะเรียงเรียง เรียงถ้าถ่ายรูป
น้องได้เลขอะไรคะน่ะ
ยายรออยู่
สองเจ็ดแปด
เลี้ยงไหนเนาะบัดลูกไป
อ่ะส่วนน้องคนนี้ฮะได้สองเจ็ดแปดนะคะทุกท่าน อ่ะยังไงก็เป็นฝากเนาะเป็นแนวทางว่าวันที่สิบหกกุมภานะคะ
น้องอีกคนหนึ่งก็หยิบได้สองเจ็ดแปดใช่ไหมน้องไอ
ใช่ค่ะ
อ่าสองเจ็ดแปดนะครับสองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปดกับสองสี่หกอ่า แนวทางว่าวันที่สิบหกกุมภานะคะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
นะครับเราจะรายงานอยู่